เรื่องการต่างประเทศเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นเคยกับฝรั่ง หรือไม่ได้อยู่กับฝรั่งนาน เราอาจจะหวั่นวิตกเวลาอยู่กับเขา เวียดนามเป็นประเทศที่เขามอง role model ของเขาคือจีน จีนขยันยังไงเขาต้องขยันแบบจีน ไม่ว่าจะเป็นการปราบคอร์รัปชันที่รุนแรง ขณะที่ไทยเนี่ยจะดูสบายสบายร้องเพลงคำว่าสบายสบายตลอด เราควรจะมีนโยบายพม่าในส่วนที่ติดกับชายแดนไทย ชายแดนของไทยทั้งหมดที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน เราต้องมีนโยบายที่ชัดให้สนับสนุนให้เขามีเศรษฐกิจที่เกื้อกูลกับเรา
ครับ
เพื่อนบ้านไม่มีใครเกรงใจเราสักคน แล้วจะให้มหาอำนาจเกรงใจเราเหรออาจารย์ไม่มีทาง
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับหม่อมกรครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
วันนี้เป็นคลิปที่เรา นำเสนอเรื่องการต่างประเทศนะฮะเพราะว่าเราก็ได้คุยเรื่องในประเทศเยอะแล้ว การต่างประเทศของไทยเนี่ยเรามีหลักการหนึ่งว่า
ครับ
เราต้องเป็นไผ่ลู่ลมคำนี้ว่าไผ่ลู่ลมคำนี้เขาว่ามันไม่น่าใช้เลย ไม่มีในโลกหรอกครับเป็นกลาง ไผ่ลู่ลมเป็นการแสดงถึงว่าไม่มีหลักการพลิกไปพลิกมาไม่มีคนที่ไม่มี
อืม
อะไรที่จะเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ครับ
ไม่น่าเชื่อถือ
ครับ ครับ
ผมอยากให้หม่อมกรวิพากษ์นิดหนึ่งว่านโยบายการต่างประเทศไทยเนี่ยไผ่ลู่ลมเนี่ยมันลู่ลมมากี่ปีแล้วแล้วมันจะลู่ต่อไปไหมหรือมันจะล้มลง
ครับ คือ เราดูเหมือนเรากลัวต่างชาติเนี่ยในยุคช่วงหลังๆนะครับ 2-3 รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย เราดูเป็นรัฐบาลที่กลัวประเทศต่างชาติค่อนข้างมากนะ เกรงนะมากนะ เวลาเราไปเยี่ยมเยียนยุโรปไปเยี่ยมเยียนประเทศไหนก็ตาม เราก็จะนั่ง คือการนั่งก็เราก็มองเห็นแล้วเรานั่งค่อนข้างจะเจียมเจียมมาก <laughs> ขออภัยนะที่พูดคำนี้นะกับหลายนายกรัฐมนตรี
ไม่สง่า
แต่ ดูรัชกาลที่ 5 นั่ง กับซาร์นิโคลัสนั่งด้วยกันเนี่ยรัชกาลที่ 5 ท่านนั่งเจียมเจียมเหรอครับ ไม่เลยนะครับ สง่างามแบบผ่าเผยเป็นเหมือนกับเหมือนเท่าเทียมรัสเซียเลยอะตอนรัชกาลที่ 5 เสด็จยุโรปเนี่ย การนั่งการยืนการเดินเนี่ย สง่าเท่าเทียมกับ กษัตริย์ มหาอำนาจ ประเทศมหาอำนาจเลย ดูแล้วภาพเนี่ยจะเป็นร้อยปีมาเนี่ย เราดูแล้วเราภูมิใจอ่ะแต่หลังๆเวลาที่เราไปต่างประเทศนายกเราอ่ะ จะดูเราค่อนข้างจะเรา คือดูแล้วมันไม่เท่ากันดีกว่า ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะ
ครับ
แต่ดูเหมือนเราจะ
ครับครับ
position ตัวเองด้อยกว่าเขา ซึ่งอันเนี้ยผมไม่เห็นด้วย
ครับ
ถามว่าผมไม่เห็นด้วยเพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมอยู่กับต่างชาติ 11 ปี ต้องเข้าใจก่อนผมเรียนต่างประเทศ
ครับ
5 ปี ผมมีนายเป็นอังกฤษอยู่ 6 ปี อยู่อเมริกา 5 ปี นายเป็นอังกฤษ 6 ปี อยู่กับนายอังกฤษเนี่ยเราไม่เหมือนกับอยู่กับนายไทยนะ แล้ว
ครับ
ทำตัวเท่ากับเขานะเท่ากับเขาเราฟังคำสั่งเขาแต่เราเถียงได้ อันนี้คือข้อดีของตะวันตกคือเราไม่เห็นด้วยเราเถียงได้แต่ต้องมีเหตุผลอันนี้ได้เลยได้เลยเป็นคือถ้าเราทรงภูมิสักอย่างเนี่ยนะทรงภูมิสักอย่างนะเราเรียกว่าไม่ได้อยู่ลักษณะเหมือนแบบไทยอยู่เราจะอยู่เท่าๆกันนะครับกับหัวหน้าเราที่เป็นอังกฤษเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็เรียนรู้กับการอยู่กับต่างชาติว่าเราอย่าไปจ๋องเราอย่าไปหงอแต่เราต้องเต็มไปด้วยภูมิความรู้ที่จะโต้ตอบกับเขาแค่นี้เอง แค่นี้เองเราก็จะเป็นมิตรกันเลยแล้วก็เดินไปด้วยดีต่อกันแต่ว่าในขณะที่เรามองว่า บางทีผู้นำเราเรื่องการต่างประเทศเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นเคยกับฝรั่งหรือไม่ได้อยู่กับฝรั่งนานหรือไม่เคยอยู่กับฝรั่งด้วยซ้ำไปเนี่ยอันนี้มันเป็นทำให้เราอาจจะ หวั่นวิตกหวาดวิตกเวลาอยู่กับเขานะครับ positioning ร่างกายต่างๆเนี่ยอาจจะดูแล้วหลายคนก็เอามาดูแล้วเอ๊ะทำไมมันดูแล้วเราเหมือนเราเกรงกลัวเขาเนี่ยซึ่งผมก็ไม่ค่อยสบายใจกับท่าทีของประเทศไทย หรือแม้แต่การเจรจาอะไรต่างๆอาจารย์ ทุกอย่างเนี่ยมันยังรู้สึกว่ามันยังไม่โดนใจเรานะแต่เดี๋ยวก็จะมีพี่น้องประชาชนด่าเราอีกว่าก็ไปเป็นนายกซะเองแหมเราก็วิจารณ์ก็เขาเป็นนายกเราก็ไม่มีสิทธิวิจารณ์นะตามประสบการณ์ที่เรามีเพราะว่าผมออกงานต่างประเทศค่อนข้างมากเนี่ย
ครับ ครับ
ผมเห็นแล้วมันยังมีประเด็นอะไรที่เราติเพื่อก่อมีประเด็นที่จะต้องแก้ไขเพราะเราจะต้องอยู่ในโลกกับนานาชาติกับมหาอำนาจอีกหลายยกทีเดียวเพราะนั้นเนี่ยยกที่หนึ่งเราไปไม่ถูกเนี่ยยกที่สองเราต้องแก้ไขครับ
สิ่งที่อยากจะให้หม่อมกรวิเคราะห์ก็คือว่า หลักการของมันก็คือเราเป็นประเทศศูนย์กลางในคาบสมุทรอินโดจีนนะฮะคือเป็นอาเซียนบก คราวนี้ประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ใหญ่ๆที่ว่าเป็นมหาอำนาจในอดีตคือพม่าเวียดนามแล้วก็ไทย
ครับ ครับครับ
คราวนี้พม่าเวียดนามไทยเนี่ยเราพม่านี่เดี้ยงไปแล้ว คือ failed state เนาะเวียดนามก็โอ้โห
ครับ
พุ่งแรงเกินเหตุจนเป็นไหนไม่รู้ละเราจะตามทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เขา 6.6% ปีนี้ เอาการเติบโตของเราจะ 2.5 หรือเปล่ายังไม่มั่นใจคราวนี้สิ่งที่อยากจะให้หม่อมกรวิเคราะห์ก็คือว่าการต่างประเทศของเวียดนามนี่เก่งมาก
ครับครับ
เขาเข้ากับพวกทุกคนได้และเข้าแบบเท่าเทียมและก็หาประโยชน์ของมันโดยการที่จะมี FTA หรือไม่ก็การลงทุนจากประเทศ FDI นี่เยอะมากเลยแต่ประเทศไทยเราเนี่ยมันขาดแคลนสิ่งที่เรียกว่าการเปิดหน้าการเจรจาการทวิภาคีหรือแม้กระทั่งการดึงเม็ดเงินต่างๆเข้าประเทศนี่เพราะเหตุผลก็คือว่าเรามีความด้อย ในเรื่องนโยบายต่างประเทศลองวิเคราะห์นิดนึงฮะเวียดนามเก่งยังไงครับในเรื่องของการต่างประเทศเนี่ย
โอ้โห เวียดนามถ้าเราเรียนหนังสือคนเวียดนามผมเรียนที่อเมริกาเวียดนามเป็นคนขยันข้อที่หนึ่งเวียดนามขยันแน่นอนแหมผมไม่อยากใช้คำนี้เลยผมไม่อยากใช้คำว่าขยันกว่าเรานะแต่ผมในความรู้สึกผมอะผมรู้สึกว่าเขาขยันนะเวียดนาม สองเขาสู้เต็มที่จริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวียดนามเป็นประเทศที่คือเขามอง role model ของเขาคือจีนอาจารย์ คือเขามองจีนเป็น role model ดังนั้นเนี่ยจีนขยันยังไงเขาต้องขยันแบบจีน จีนเก่งยังไงเขาก็ต้องเก่งแบบจีน เพราะฉะนั้นเนี่ย role model เขาชัดอยู่แล้วนะครับสำหรับเวียดนามแล้วก็กล้าที่จะทำที่แต่แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเวียดนามก็เป็นระบอบคอมมิวนิสต์เหมือนกันเขาจะพอชอบพูดอย่างเงี้ยเวลาไปต่างประเทศผมไปพร้อมเวียดนามไปจีนนี่แหละเขาก็จะพูดว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนจีนน่ะ ก็อาศัยสิทธิตรงนี้ไปแต่เขาก็พยายามทำตามจีนหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการปราบคอร์รัปชันที่รุนแรงแล้วก็ไม่ว่าจะใหญ่โตขนาดไหนเขาก็ปราบอันนี้ก็ถือว่าเขาใช้ได้นะครับขณะที่ไทยเนี่ยจะดูเป็นประเทศที่สบายสบายร้องเพลงคำว่าสบายสบายตลอดนะครับไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็ตามแต่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราอยู่ในภาวะที่ต้องแข่งขันขณะที่เวียดนามเนี่ยเขารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเขาต้องอยู่ในภาวะแข่งขันเขาก็ไปใน speed ของการแข่งขันหรือเขาก็ training ตัวเองไปอยู่ในระดับที่ต้องแข่งขันได้แต่ของเราเนี่ยยังอยู่ในโหมดสบายๆอยู่วันนี้เด็กอายุ16ถึง20ไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวจะได้เงินหมื่นกันแล้วเนี่ยมันคืออะไรครับมันอยู่ในโหมดอะไรของเราอะเราไม่เข้าใจอะแล้ว10,000เอาไปทำอะไรดีจะเติมเกมดีไหมหรือซื้อมือถือใหม่หรืออะไรเนี่ยคือรัฐบาลเราเป็นอะไรครับผมไม่เข้าใจทำไมไม่เติมเขาเรียกว่า competitiveness ไปให้กับประชาชนคือเด็ก16ถึง20เนี่ยเขาต้องการความรู้ความก้าวหน้าความทันสมัยคุณเติมเงินไปคืออะไรอ่ะคุณเติมการศึกษาที่ดีไม่ได้ไม่ดีเหรอเงินจำนวน 24,000 ล้านอ่ะ 24,000 ล้านอ่ะให้การศึกษาเขาดีกว่านี้ได้ไหมเด็ก16ถึง20เนี่ยใช่ไหมไม่ใช่คุณให้เงินเปล่าไปคุณเหมือนกับ คุณเป็นพ่อแม่รัฐบาลเป็นพ่อแม่ เอาเงินไปเลย 24,000 ล้านไปซื้ออะไรก็ได้อ้าวแทนที่จะเอาเงิน 24,000 ล้านไปให้ลูกมีให้ลูกได้เรียนพิเศษลูกได้อยู่มหาลัยที่ดีขึ้นลูกมีอุปกรณ์การเรียนที่ดีขึ้นไม่ดีกว่าเหรอครับคืออะไรครับรัฐบาลคือพ่อแม่ประเภทไหนผมไม่เข้าใจนะอันนี้มันเรื่องโจ๊กอ่ะที่เอาเงินไปให้เด็ก16ถึง20แล้วถามว่ามันมีคนที่ทุกข์ยากกว่านี้อีกไหมในโลกนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้บอกว่ารวยหรือจนด้วยนะ16ถึง20เนี่ยจะลูกคนรวยก็ได้ใช่ไหมอาจารย์กติกาเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ผมขออนุญาตนิดหนึ่งผมก่อนในเมื่อองค์กรพูดเรื่องนี้แล้วก็โอเคก็เป็นว่าผมอายุ61เนาะตอนที่เขาแจก60เนี่ยผมก็ไม่เอาเนาะผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้นะประท้วงมันต้องรับบอกว่าบริจาคเงินให้กับ ราชการไปทำอย่างอื่น
ไม่มีทางไม่มีทางเด็กเด็ก16ถึง20เขาไม่บริจาคกลับมาเพราะอะไรรู้ไหมครับเด็ก16ถึง20เขาก็ฉลาดพอเขาบอกว่าบริจาคกลับมารัฐบาลก็มีทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมทุกรัฐบาลนั่นแหละมันมีหมดแล้วจะมากน้อยแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนนะถ้ามีบางจุดบางหน่วยงานที่มันทำเขาก็บอกเขาจะไปบริจาคทำไมอ่ะบริจาคไปเงินรั่วไหลอยู่ดีถูกต้องไหมครับ
<laughs> เด็กอายุ 16 ครับครับ ครับ ครับครับ
แต่มันชี้ให้เห็นว่า mindset ของผู้นำ
ครับ
mindset ของรัฐบาลไทยเมื่อเทียบกับรัฐบาลเวียดนามเนี่ยมันสู้กันได้ไหมเราสู้เขาได้ไหมดีกว่าแค่เรื่องนี้ก็คิดว่าเหมือนกับว่าเอา
ครับ
แหมไม่อยากบอกมันเป็นการเมืองหรือเปล่ามันมองเรื่องฐานเสียงหรือเปล่าไม่แล้วบอกว่าให้ไปเปรียบเทียบกับเวียดนามแล้วเราจะเอาอะไรไปสู้กับเวียดนามวันนี้รัฐบาลออกมาแต่นโยบายแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย หนักใจทุกนโยบายอะว่างั้นเถอะ นะครับแล้วจะเอาอะไรไปสู้กับเวียดนามเขาไม่ต้องไม่ผมว่าลำบากนะส่วนพม่าเนี่ยเขาเป็นประเทศที่มีทรัพยากรเยอะนะอาจารย์ทรัพยากรเขาเยอะกว่าเราเยอะมากเลยเพราะเขาอยู่ทางปลายของหิมาลัยเนาะเทือกเขาอะไรต่างๆเขาก็ประกอบด้วยแร่สำคัญจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆยังไงต่างชาติก็ยังหมายปองนะครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
อย่างการที่ รัฐบาลพม่าไปคุยกับทางรัสเซียผมก็เชื่อว่ารัสเซียเนี่ยมีความจำเป็นต้องการอะไรบางอย่างจากพม่าเหมือนกันอันนี้แน่นอนชัดเจน
ใช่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 ยูเรเนียมยูเรเนียมครับ
นะครับ คือ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการจับมือกันแน่
ครับ
รัฐบาลพม่าก็ต้องการความช่วยเหลือจากรัสเซียรัสเซียก็ต้องการของบางอย่างจากพม่าเขาก็ต้องคุยกันจริงๆไอ้ตัวอาเซียนที่เป็นฝ่ายบกเนี่ยเราเป็นไข่แดงอยู่ตรงกลาง
ครับ
แต่เรากลับคิดเชิงยุทธศาสตร์ไม่ได้เลย
ครับ
เราคิดแต่เรื่องการเมืองอย่างเดียวเลยนะเราคิดแต่เรื่องการเมืองนะแต่เราไม่ได้คิดเรื่องบ้านเมืองเลยอ่ะการเมืองคืออะไรโอ้เดี๋ยวจะเอาฐานเสียงเด็กมาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ
แต่เรื่องบ้านเมืองคืออะไรครับวางแผนให้บ้านเมืองสิครับว่าอาเซียน เวียดนามเข้าไปอย่างนี้แล้วแล้วเราจะไปตรงนั้นยังไงใช่ไหมอาจารย์
ครับพม่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็น failed state นะแต่ว่าอาจตอนนี้เขาก็ดิ้นรนนะจะเลือกตั้งในมกราปีหน้าเสร็จแล้วจีนเองก็คุยกับพม่าเยอะเนาะในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างใหม่ๆ
ครับ ครับ
ก็การแบ่งแยกดินแดนก็ยังมีต่อไปเนาะพม่าตอนนี้
ครับ
44%เท่านั้นนะที่ปกครองโดยรัฐบาลกลางที่เหลือก็ชนกลุ่มน้อยปกครองอยู่เราก็ทราบอยู่
ครับผม ครับผม
ผมอยากถามหม่อมกรว่าจริงๆแล้วเนี่ยในความเห็นของหม่อมกรเนี่ย
ครับผม
พม่าเองเนี่ยควรจะเป็นประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้าในอนาคตหรือเปล่าหรือยังจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อย
ใช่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  คืออาจารย์เราควรจะมีนโยบายเกี่ยวกับพม่าในส่วนที่ติดกับชายแดนไทย
ๆครับ
เพราะมันเป็นเรื่องความมั่นคงอันนี้สำคัญมากนะครับให้ใครเข้ามาทำยาเสพติดไม่ได้นะให้ใครทำมาทำเรื่องของเถื่อนไม่ได้นะ
ครับ ครับ ครับ
หรือแม้แต่ทำบ่อนตรงชายแดนเราก็ไม่ควรสนับสนุนแต่บ่อนหลายแห่งใดเป็นมีเจ้าของเป็นคนไทยซะด้วยตามชายแดนอาจารย์เคยได้ยินไหมล่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่เราเยอะเลยฮะ5แห่งฮะที่เมวดี
ซึ่งตรงเนี้ยถามว่ารัฐบาล หลับหูหลับตาทำอะไรอยู่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยชายแดนของไทยทั้งหมดที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านเราต้องมีนโยบายที่ชัดแต่นโยบายที่ผมอยากจะเป็นก็คือว่าทำยังไงให้สนับสนุนให้เขามีเศรษฐกิจที่เกื้อกูลกับเราไม่ใช่สีเทานะไม่เอาสีเทานะเศรษฐกิจสีขาวเกื้อกูลกับไทยนะ
ครับ ครับ
แลกกันไปแลกกันมาชายแดนเขาก็เจริญเจริญแบบไม่ใช่สีเทา อันนี้ต้องทำ
ครับ
นะครับเขามีเงินเรามีเงินเราเกื้อกูลกันตรงบริเวณชายแดนแล้วก็จะได้ไม่ทะเลาะกันเรื่องเส้นผมเขตแดนด้วยคนมีตังค์อ่ะนะฮะซึ่งเราไม่เคยมีนโยบายชัดเจนในเรื่องตรงชายแดนตรงนี้เลยนะครับที่มันจะชัดๆว่าเราจะทำให้เกิดเหมือนเขตเศรษฐกิจพิเศษอาจารย์ ระหว่างชายแดนไทยพม่ายาวเลย ยาวตลอดเนี่ยเกิดเขตเศรษฐกิจพิเศษเพราะว่าเราอยากหนึ่งเราไม่อยากให้มีการรบกัน เพราะเราต้องมีเส้นทางการค้าที่อาจจะต้องผ่านต่อไปในอนาคตเราผ่านลาวตอนนี้เราผ่านลาวไปจีนแล้วอาจจะผ่านพม่าไปจีนก็ได้ผ่านไทยใหญ่ไปจีนก็ได้เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องรักษาบริเวณนี้ให้เขามีการกินอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็วินวินไปพร้อมกับไทย แล้วก็จบปัญหาเรื่องเส้นเขตแดนไปเพราะจริงๆมันมีสนธิสัญญาการอังกฤษมาเยอะแยะไม่รู้กี่ฉบับนะครับ ระหว่างไทยกับพม่าเนี่ยไม่เห็นจบสักทีเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราควรมีนโยบายให้ความสำคัญเป็นนโยบายระดับชาตินะอาจารย์ ในเรื่องเศรษฐกิจชายแดนตั้งแต่ไทยพม่าไทยลาวไทยเขมรต้องมีตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับแล้วใครก็ตามที่เกเรกับเรา <laughs> อาจารย์เห็นร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยนะ ใครที่มีปัญหาอย่างนี้กับเราเราก็ตัด
<chuckles>
คุณจะไม่อยู่ในเกมกับเราคุณอยากจะทะเลาะกับเราตัดเราไม่ยุ่งเราผมจะทำแบบทรัมป์เลยขึ้นภาษี
ครับ
ของคุณอ่ะของผมจะไปหาคุณอ่ะผมขึ้นภาษี
ครับ
คุณใช้ของผมได้แต่ต้องแพงแพงกว่าที่ผมส่งไปลาวและพม่าเพราะคุณยังไม่ยอมยึดเส้นเขตแดนที่ถูกต้องอาจารย์นึกออกไหมบางครั้งเราก็ต้องเข้มงวดนะอาจารย์ในบางเรื่องอาจารย์รู้ไหมเรื่องขอแตะนิดนึงแล้วกันเมื่อแตะแล้วตาเมือนธมเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์มันเลยสันปันน้ำมาเป็นเกือบกิโลมันเข้ามาได้ยังไงเพราะเราไปอนุมัติในปี54ว่าเข้ามาเที่ยวได้วันนี้เขาไม่เข้ามาเที่ยวแล้วเขามาร้องเพลงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นโยบายเกี่ยวกับประเทศรอบๆเราเนี่ย ผมคิดว่านโยบาย หย่อนยาน แล้วก็อ่อนแอและไม่เป็นประโยชน์และเสียเปรียบและที่สำคัญที่สุดเพื่อนบ้านไม่มีใครเกรงใจเราสักคน แล้วจะให้มหาอำนาจเกรงใจเราเหรออาจารย์ไม่มีทาง
ผมก่อนนี่พูดว่าเพื่อนบ้านไม่เกรงใจเพราะเราอ่อนแอ <laughs> พูดง่ายๆตรงๆนะเขาไม่เกรงใจเพราะเราอ่อนแอถ้าว่าเราอ่อนแอเนี่ยผมก่อนลองวิเคราะห์หน่อยนะว่าไอ้ที่เราอ่อนแอเนี่ยมันเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์อันยาวนานของเราที่เราอยู่ในช่วงปฏิวัติรัฐประหารบ่อยเกินแล้วก็รัฐบาลเองก็ไม่มีความเข้มแข็งในการที่จะไปเชื่อมโยงกับต่างชาติสมัยก่อนผมจำได้นะสมัยที่ผมหนุ่มๆเนี่ยพลเอกเปรมเอยพลเอก ชาติชายชุนวันหรืออนันต์ปันยารชุนนี่เก่งมากเรื่องการต่างประเทศแล้วเป็นได้รับการนับหน้าถือตาในตลาดในเวทีระหว่างประเทศ
ครับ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 ใช่ใช่ครับ
แต่หลังๆนี่ไม่มีเลยไม่มีอย่างนั้นอีกแล้วเพราะเราไม่มีบุคลากรหรือว่าเราขาดแคลนหรือว่ากระทรวงต่างประเทศไม่มีความสามารถ
ต้องบอกว่าสมัยรุ่นพ่อเรา
อะไรวะ
นะครับรุ่นที่เกษียณกันไปแล้วรุ่นพ่อเรารุ่นคุณอาผมหรืออะไรเงี้ย ก็ผมว่ากระทรวงต่างประเทศเป็นกระทรวงที่ดูดีที่สุดเลยดูดีมากแล้วคนที่เป็นใหญ่ในกระทรวงเนี่ยโอ้โหจบการศึกษาดีมากเลยนะจบอังกฤษจบออกซฟอร์ดจบเคมบริดจ์จบอะไรแบบนี้อย่างนี้เลยอาจารย์จบแบบโรงเรียนดีมากเลยแล้วหลายคนก็จบในยุโรปจบในเนเธอร์แลนด์จบในอะไรเงี้ยคือเราเจอคนแบบโอ้โหแบบโปรไฟล์ดีกว่าเราเยอะทั้งนั้นเลยอ่ะ ผมไม่รู้ว่ายุคนี้เป็นอะไรนะครับผมก็ไม่ได้ไปดูหรอกว่าท่านจบอะไรกันแต่ว่าทำไมมันดูอ่อนลงกว่าสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ผม ไปเยอะมากอันเนี้ยนะครับผมไม่ได้บอกว่าไม่มีคนเก่งเลยนะคนเก่งก็ยังมีแต่เหมือนจำนวนน่ะมันน้อยลงหรือเปล่า นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งการเมืองเข้าไปล้วงลูกมากเกินไปหรือเปล่าจนข้าราชการดีๆทำงานไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็รัฐมนตรีปานปรีที่ผมว่าเก่งคนหนึ่งนะ
เก่งเก่งฮะ
โงเ่เฮงหรือว่าบุคลิกอะไรในการพูดจาอะไรผมว่าน่าเชื่อถือนะอยู่ไม่ได้อะอยู่ไม่ได้กี่เดือน
ครับครับ อยู่ไม่ได้
คนเก่งอยู่ไม่ได้อะ มันหมายความว่าคนที่เก่งจะไม่สามารถอยู่กับหัวหน้าที่ไม่เก่งได้หรือหัวหน้าที่ไม่ใส่ใจได้เราก็ต้องโทษหัวหน้าเขาแหละว่าหัวหน้าเขาคิดอะไร
ฮะฮะ ฮะ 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 ฮะ
ทำไมเอาลูกน้องที่เก่งๆอยู่ไม่ได้แล้วคนที่มาใหม่เนี่ยดูแล้วไม่ค่อยมีสีทัศน์เขาเรียกว่าวิสัยทัศน์เท่าไหร่เงียบหายไม่เคยออกบอกเลยว่าจะเอาอะไรเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นไม่เคยสัมภาษณ์ไม่เคยออกสื่อไม่เคยบอกประชาชนเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้เราต้องแก้ยังไงแล้วเราต้องทำอะไรผมก็ลองดูนะฮะรัฐมนตรีต่างประเทศคนปัจจุบันเนี่ยท่าน
ฮะ
ทำไมเงียบจังเพราะอะไร
เป็นเพราะการเมืองหรือเปล่าอันนี้ถามก่อนเพราะว่าท่านมาได้ด้วยการเมืองอยู่แล้วนะเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเมื่อท่านมาได้ด้วยการเมืองเนี่ยมันก็ไม่ได้มาในระบบเขาเรียกว่าพูดทางวิชาการแล้วกันท่านก็อย่าโกรธผมเพราะว่าคือมันเป็นระบบอุปถัมภ์นะระบบการเมืองเป็นระบบอุปถัมภ์แต่ระบบที่คนเก่งขึ้นมาตามสายงานด้วยความสามารถเขาเรียกระบบ merit system ซึ่งอเมริกาก็เป็นสมัยก่อนเนี่ยนะครับแล้วตอนหลังก็ปรับเปลี่ยนให้เป็น merit system มากขึ้นเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะครับยกเว้นยุคทรัมป์นะผมไม่รู้แหละแต่ว่ายุคก่อนหน้านี้ยุคพ่อแม่เราเนี่ยก็ยังเป็น merit system อยู่ก็คือคนเก่งโปรไฟล์ดีๆก็ขึ้นมาบริหารแล้วสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์การถ่วงดุลระหว่างข้าราชการกับการเมืองมันมีการถ่วงดุลที่ดีกว่านี้คือการราชการยังมีความเป็นตัวของตัวเองมากมากกว่านี้ตอนนี้กลายเป็นว่าทุกอย่างโอนอ่อนตามการเมืองที่ต้องการหมดการเมืองต้องการอะไรก็สามารถพูดบิดไปจากสิ่งที่เป็นมาตรฐานอย่างนี้ผมยกตัวอย่าง MOU 2544 อย่างเงี้ยผมพูดกับข้าราชการเก่าหลายคน ที่เป็นอธิบดีกรมสนธิสัญญาท่านบอกว่ามันไม่ใช้ไม่ได้มันผิดเราเสียเปรียบไม่ควรทำอ่ะพอพูดกับคนปัจจุบันคนละเรื่องอ่ะพูดกันแบบคนละเรื่องคนละหนังคนละม้วนดีกว่าเหมือนเรียนคนละตำรา เป็นเพราะอะไรผมก็ต้องตั้งคำถามว่าเป็นเพราะการเมืองต้องการแบบนี้ใช่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าถ้าประเทศไทยมันบิดเบี้ยวโดยการเมืองซะแล้วเนี่ยแล้วราชการไม่สามารถเป็นหลักได้นักการเมืองโยไปข้าราชการก็โยตามนักการเมืองไปไหนข้าราชการก็ไปตามเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนั้นทั้งหมดเนี่ยมันจะเดินประเทศมันจะแย่เลยนะครับเพราะว่าการเมืองมันเปลี่ยนตลอดประเทศจะเป็นอย่างเงี้ยจะล้าหลังอาเซียนไปเลยแต่ถ้าข้าราชการเป็นหลักนะเป็นหลักสำคัญเนี่ยการเมืองก็ดึงไปได้นิดหน่อยไม่ออกจากตรงกลางมากเกินไปผมคิดว่าประเทศมันยังพอไปได้เหมือนสมัยก่อนนี้แต่วันนี้มันดูว่าการเมืองมีอำนาจสูงสุดและมีอำนาจเต็มที่เนี่ยผมคิดว่าการเมืองก็ใช่ว่าหลายคนนะครับก็แหมก็ไม่อยากวิจารณ์นะว่ามันดูแล้วมันนำพาประเทศไปไม่ได้แล้วก็สุดท้ายก็ไทยก็จะตกอันดับอาเซียนไปเรื่อยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร